สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเบลล่านะคะ
พรีมนะคะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่เคนยาค่ะ
ใช่ประเทศแอฟริเอ้ย
ทวีปลูก
ทวีปแอฟริกา
วันนี้ไปไหนมาบ้างครับ
ไปฟลามิงโกเป็นอันแรกค่ะ
ใช่ซึ่งปกตินะมีมี
ไปดูแสงแรกตอนเช้า
ปกติมีเป็นหมื่นตัว วันนี้มีกี่ตัว
วันนี้มีเป็นร้อยตัวค่ะ
วันนี้เป็นเป็นร้อยตัว
เรากำลังตั้งกระแสจิตนะคะว่าขอร้องว่าให้มันมาเถอะค่ะ เราจะได้แบบได้ภาพสวยๆ กลับไปฝากกันนะคะ
คือที่จริงพวกเราอ่ะไม่ได้หนาวขนาดนั้น คืออากาศมันไม่ได้แบบหนาวเวอร์ค่ะ แต่พวกเรา
ใช่ คนลุกไปหมดแล้ว วันนี้ก็ได้ช็อตประทับใจไปเยอะเลยเนาะ
เป็น เป็นอะไรที่แบบต้องมาด้วยตัวเองค่ะ
ตื่นตาตื่นใจมาก
ค่ะจามบอกจามบอกว่านะได้แบบ
Action
ถ้าประเทศ ถ้าประเทศที่
ผมบ้านหล่อนสิ ขนแกะบ้านหล่อนสิ ขนแกะบ้านใครเป็นสีชมพู
ทุกอย่างเป็นสีชมพูหมดเลยค่ะ มันก่อแล้วมันไม่ออก
อื้อหือไม่ไหวค่ะ กินแมลงวันเข้าไปเลยค่ะ อะไรเข้าไปอ๋อขม
นึกว่าแมลง
ระแวงมากเลยอ่ะ ถึงแม้ดอกไม้จะสวยแค่ไหนก็ไม่วายมีแมลงวันที่จะคอยตอมหน้าเราตลอดเวลา
จะเห็นพวกเราคอยเต้นอยู่ตลอดเวลา
โอ้ยไม่ใช่